วิเคราะห์บอล FA Cup สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม Manchester United จะเปิดสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนเรดดิ้ง คาด สิบเอ็ด ตัวจริงสถิติ ห้า นัดฟันธงผลแข่งช่องทางชมสดวิเคราะห์บอล FA Cup สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม รอบที่ สิบ ปีศาจแดง Manchester United ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์จะเปิดสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ด ต้อนรับการมาเยือนเดอะรอยัลเรดดิ้งที่มีพรอินกุมบางเหียน ซึ่งกุนซือรายนี้เคยค้าแข่งกับยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยจะฟาดแข้งคืนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้เวลา สามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของ Manchester United จะ rotation นักเตะบางตำแหน่ง แต่ยังยึดระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับวางลิซานโดร มาติเนส ราฟาเอลวารานยืนเป็นคู่เซนเตอร์ห้าคาเซมิโร่ คริสเตียนอีริกเซนลงคุมจังหวะเกมมาคัตแรดฟอร์ดที่ยิงไปแล้ว สิบ ประตูจาก สิบ นัดล่าสุดผนึกกำลังอันโตนี บรูโน่ แฟร์นันเดส ปั้นเกมรุกแดนหน้าวางวาวเวกฮอตกองหน้าร่างโยงชาวดัตช์ที่เบิกสกอร์แรกลงยืนหน้าเป้า พรอินอดีตแข้ง Manchester United ของเรดดิ้งจะยึดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามแนวรับวางทอมแม็กอินไทย ทอมโฮ แอนดี้เยดอม ยืนเป็นสามเซนเตอร์ฮามามาดูเอนเดียคุมจังหวะเกมกลางสนามร่วมกับไทรีฟอร์นา เจฟเฮนดริก แดนหน้าวางยากูเมอิเต้ ทอมอินยืนเป็นคู่หัวหอก Manchester United เหนือกว่าพอสมควรแถมกำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม จะเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกกดดัน เข้าใส่เรดดิ้งตั้งแต่ต้นเกมแม้ว่าทีมเยือนจะวางแผนมาเน้นรับ และโต้แต่ก็ยากจะต้านทานได้ไหวสุดท้าย จะเป็นปีศาจแดงไล่ต้อนเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นฟันธง Manchester United ชนะเรดดิ้ง สามต่อศูนย์